พาไปดูบรรยากาศที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ พลังศรัทธาของประชาชนต่างเดินทางมากราบสักการะ พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุที่วัดมหาวนารามเป็นวันที่ 2 กันอย่างต่อเนื่องค่ะ หลังจากวันแรกมียอดผู้เข้ากราบ 132,000 กว่าคนนะคะ ไปดูภาพบรรยากาศในช่วงเช้ากันที่วัดมหาวนารามค่ะ ที่นี่ก็เป็นที่ประดิษฐานชั่วคราวพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุจากอินเดีย โดยวันนี้เจ้าหน้าที่ได้ปรับเวลาให้ประชาชนเข้าสักการะได้ ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาไปจนถึง 21 นาฬิกาอำนวยความสะดวกให้เกิดความรวดเร็วแล้วก็เป็นระเบียบ ก็จะไม่ทำให้เกิดความแออัดบริเวณที่จัดงาน และประชาชนส่วนใหญ่เลือกเดินทางมาสักการะในช่วงเช้า เพราะว่าอากาศยังดีนะคะ ยังไม่ร้อนมาก เพราะว่าช่วงเที่ยงช่วงบ่ายน่าจะร้อนจริงๆ โดยประชาชนที่เดินทางมาสักการะต่างยืนบันทึกภาพด้วยความปลื้มปิติ หน้าพระวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลง ที่มองเข้าไปจะเห็นพระบรมสารีริกธาตุได้ใกล้ชิดมากๆเลย ทางด้านผู้อำนวยการททท.อุบลราชธานีค่ะ นางธนพรภูลเพิ่ม ก็คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางมากราบพระบรมสารีริกธาตุวันละ 100,000 คน มีรายได้เข้าจังหวัดประมาณ 350 ล้านบาท และนอกจากนี้ททท.ยังบอกว่า ถ้าเกิดว่ากราบสักการะเสร็จ อยากให้ประชาชนอยู่เที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีกันต่อเลย โดยเฉพาะผู้ที่ชอบการทำบุญหรือว่าท่องเที่ยวธรรมชาติ เช่นที่ 3,000 โบก อำเภอโพไซ
อืม ครับ
จุดนี้เป็นเกาะหินกลางน้ำโขง ฤดูร้อนแบบนี้ระดับน้ำจะลดลง อวดโฉมต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ครับยังไงก็ต้องดูเรื่องของที่พักด้วยคนกันไปเยอะมากนะฮะประชาชนก็บอกว่ามากันเป็นครอบครัวบางคนเนี่ยอย่างมาจังหวัดร้อยเอ็ดอย่างเงี้ยฮะตั้งใจมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลเพราะว่าไม่รู้ว่าโอกาสแบบนี้จะหาอีกครั้งในชีวิตได้หรือเปล่านะฮะซึ่งกองอำนวยการโดยทางจังหวัดอุบลราชธานีสรุปตัวยอดตัวเลขผู้เข้าสักการะ
ใช่ค่ะ
10 ถึง 11 มีนาคมนะฮะตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเนี่ยที่ตัวเลขนั้นอยู่ที่ 167,944 คนนี้คือยอด 2 วันนะฮะ
ใช่ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีจะเปิดให้ประชาชนได้เข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรที่ประดิษฐานชั่วคราวที่วัดมหาวนารามตั้งแต่ 7 โมงเช้าไปจนถึง 3 ทุ่ม ถึงวันที่ 13 มีนาคมนี้นะคะ ก่อนจะอัญเชิญไปประดิษฐานชั่วคราวที่จังหวัดกระบี่ต่อไป